เอามันครั้งนี้ตารางเนี่ยผมเคยได้มา10 ปีแล้วผมใช้ไม่เป็นผมรู้สึก สนใจมากตารางนี้เราเรียกว่าตารางที่แก้ไขความขัดแย้งคุณสมบัติ ที่ด้อยลงคือส่วนที่ด้านบนส่วนคุณสมบัติที่ต้องการปรับปรุงนะแต่ตัวเลขทั้งหมดสีดำก็คือ1 ถึง 40 วิธีที่เราเรียนกันเมื่อกี้ คุณรู้จักใช้ตารางนี้เป็นคุณจะพบว่า solution เยอะมากเลย รถบรรทุก6 ล้อ นะรถบรรทุก6 ล้อเวลาเขาวิ่งแค่4 ล้อเนี่ยเขา เวลาเขาวิ่งรถเปล่าเนี่ยเขาจะทำไงเขามีระบบลม ยกขึ้น นะจะเหลือ เห็นไหมล้อ2 ล้อที่ไม่ติดพื้น เวลาวิ่งรถเปล่าเขาจะทำอย่างนี้ เพื่ออะไร friction จะน้อยประหยัดน้ำมันถูกไหมครับนั่นคือระบบอะไร ระบบอะไร pneumatic ถูกไหมแล้วก็อีกข้อหนึ่งคืออะไรพลวัต ถูกไหม พลวัตกับ pneumatic ข้ออะไรกับข้ออะไรพลวัต15นี่ pneumatic คือ29แต่มีอีกบริษัทหนึ่งครับฉลาดกว่านี้ เขาใช้ระบบคานน้ำหนักคิดสิคืออะไรคือตัวคานน้ำหนัก แล้วคานน้ำหนักไงใครอยู่วงการรถบรรทุก เพราะว่าใช้ระบบลมแล้วเป็นไง เขายังใช้อย่างนี้แต่อีกบริษัทหนึ่ง ใช้ระบบคานน้ำหนัก คานน้ำหนักคือข้ออะไร ข้ออะไร คานน้ำหนักเขาใช้อะไรครับ เพลาครับเพลา เขาตั้งเพลาไว้ถ้าน้ำหนักมาถึง25 ตันล้อจะกดลงไปที่พื้น ถ้าน้ำหนักไม่ถึง25 ตัน ล้อจะไม่กดถึงพื้น ประหยัดกว่าไหม ถูกไหม เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างเดียว ที่ผมยกให้คุณ แต่มันคือวิธีแก้ปัญหาคุณมีตารางนี้คือตารางขุมทรัพย์ของคุณแล้ว นะเพราะฉะนั้นใช้เป็น คุณเห็นไหมจากระบบลม pneumatic ไฮดรอลิกพลวัต อันนี้สองอย่างก็คือหนึ่งคือพลวัตสองคือ เพลาใช้คานน้ำหนักพลวัตกับคานน้ำหนัก ถูกไหมครับ ตารางนี้ต้องหัดใช้แต่มันจะยากหน่อยเพราะคุณต้องตีความแต่ละอย่างนะครับยากพอสมควร นะครับ เวลาไปทำงานจริงนะบอกว่ารู้จัก TRIZ รู้จักใช้ TRIZ เป็นรู้จักใช้ตารางเป็น อ๋อนี่มาดูอันนี้มาดูอันนี้ นี่ไง คุณรู้จักไอ้คอนโด wood ใช่ไหมคอนโดไม้ใช่ไหมแล้วต้องเอาออกถูกไหมให้มันล้มไม่ให้ล้มใช่ไหม ดูญี่ปุ่นคิด มันคืออะไรคอนโดพลาสติกข้างในกวงแต่ฉีดและทำได้ดีมากๆใช่ไหม นี่คือวิธีทดแทนแล้วจากคอนโดพลาสติกมันทำอะไรอีกมันทำเป็นเก้าอี้คอนโด ต่อกันแต่ว่าคอนโดพลาสติกของเขาเนี่ย เขาต้องใช้เหมือนลวดเกี่ยวคือพลาสติกอันหนึ่งเพราะว่าน้ำหนักมันเบามากเราจะใช้นิ้วไปแทะเนี่ยเดี๋ยวมันก็ล้ม เพราะฉะนั้นเขาต้องใช้ลวดเกี่ยวนี่เขาคิดวิธีใช้ลวดเกี่ยวแล้ว นะแต่เขาเป็นพลาสติกเกี่ยว เนี่ยเห็นไหมเก้าอี้ก็ได้เห็นไหมนี่คือวิธีคิด นะนี่คือระบบลมอัดลมเข้าไปมันก็ยกมา เนี่ย ลมเมื่อกี้ที่เห็น นะ สามล้อ โอเคก็มีสลากประกวดในต่างประเทศตั้งแต่เจนีวา Invention ตั้งแต่เกาหลีถ้าในโซนเอเชียในเกาหลีประกวด40กว่าประเทศครับก็ขอจบด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอบคุณมากขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้1 2 3ขอบคุณอาจารย์กุลมากนะครับก็อาจารย์กุลได้มาบรรยายในวิชาเราหลายครั้งนะครับแต่ละครั้งอาจารย์กุลจะมีของเล่นใหม่ๆมาอย่างโปสเตอร์ TRIZ ที่เห็นเนี่ยนี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่ทำ TRIZ เนี่ยนะเป็นหลักการประดิษฐ์คิดค้นนะทางวิศวกรรมแต่จริงใช้ในเรื่องอื่นได้นั้นก็แน่นอนว่าพวกเราสนใจใครที่มีไม้คิดค้นเนี่ยนะอาจจะใช้วิธีว่าดูหลักการทีละอย่างนะแล้วก็ลองสังเกตสิ่งของในชีวิตประจำวันนะว่ามีสิ่งของในชีวิตประจำวันสิ่งประดิษฐ์อะไรบ้างที่ใช้หลักการ TRIZ ข้อไหนเนี่ยก็คือเป็นการฝึกนะก็ฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็เวลาที่เราจะแก้ปัญหาหรือจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถเอาหลักการ TRIZ เนี่ยนะมันก็เหมือนกับเป็นแอปนะเป็นองค์ความรู้ที่เราสามารถมาประยุกต์ใช้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นองค์ความรู้ที่จะมีประโยชน์มากนะถึงพวกเราหลายคนจะไม่ได้อยู่วิศวะแต่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ได้
ครับครับก็เป็นตัวแทนนิสิตนะครับ วิชา Innovative Thinking วันนี้ที่ขอบคุณที่อาจารย์นะครับ ได้มามอบความรู้แล้วก็ทฤษฎีใหม่ๆ ให้ ผมและเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ